สามคำพูดนะคะที่ผู้หญิงใช้หลังจากที่เธอบอกเลิกคุณ ข้อหนึ่งนะคะ ฉันต้องการให้เราเนี่ยเป็นแค่เพื่อน ถ้าเกิดว่าผู้หญิงนะคะพูดคำนี้เนี่ยหมายความว่าเธอลังเลใจ เธอไม่แน่ใจนะคะ ในสถานการณ์ที่เธอเนี่ยได้บอกเลิกคุณไปใช่ไหมคะ และเธอก็ไม่ต้องการที่จะมีภาระผูกพันกับคุณ เธอถึงได้พูดคำนี้ออกมานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เธอเนี่ยยังไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไป และก็ยังแบบว่าต้องการที่จะเก็บคุณไว้ในสถานะเพื่อน เธอถึงได้พูดคำนี้กับคุณ เธออยากให้คุณเนี่ยยังอยู่ในชีวิตของเธอไปก่อนนะคะ ในกรณีที่เธออาจจะไปกับอีกใครคนนึงไม่ work อาจจะมีคนใหม่แล้วไปกันไม่ work นะคะ เธอจะได้กลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ กรณีเนี้ยสาวๆหลายๆคนเนี่ยใช้บ่อยมากในกรณีที่เธอเนี่ยแบบว่า ลังเลสงสัยไม่มั่นใจในหัวใจของเธอ แต่ก็ไม่อยากอยู่กับคุณ แล้วก็อยากที่จะลองคบกับผู้ชายคนอื่นดูก่อน เธอถึงเก็บคุณไว้เนี่ยเป็นแค่เพื่อนนั่นเองนะคะ ข้อสองฉันต้องการโฟกัสที่ตัวเอง เมื่อผู้หญิงเนี่ยบอกคุณแบบนี้นะคะ หลังจากที่ break up กับคุณหรือว่าบอกลาบอกเลิกคุณไปเนี่ยนั่นมันเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะแก้ตัว ต้องการที่จะทำให้เธอเนี่ยเป็นฝ่ายที่ดูดี เป็นฝ่ายที่แบบว่าไม่ให้คุณเนี่ยคิดว่าเธอเป็นคนที่ผิดใช่ไหมคะ ไม่ให้คุณมีข้อโต้แย้งกับเธอ หรือว่าข้อโต้เถียงกับเธอว่าเออทำไมถึงเลิกกับฉัน เธอถึงพูดว่าเออฉันต้องการที่จะโฟกัสตัวฉันเองก่อนนะ ฉันต้องการที่จะพัฒนาตัวฉันเองก่อน ต้องการที่จะทำตามความฝัน ต้องการที่จะทำหน้าที่การงานของฉันเนี่ยให้ก้าวหน้า เธอถึงได้พูดคำคำนี้กับคุณนะคะ ผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยใช้คำคำนี้นะคะ ใช้คำว่าเออฉันก็ต้องการที่จะโฟกัสในตัวเองแต่จริงๆแล้ว เธอมีผู้ชายอื่นอีกคนนั่นเอง นี่คือแค่ข้อแก้ตัวที่เธอใช้ในการบอกเลิกคุณค่ะ ข้อสามฉันไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ เมื่อผู้หญิงต้องการบอกเลิกกับคุณด้วยคำที่เก๋ๆ เธอจะพูดคำนี้นะคะว่า เอ้ย ฉันคงเป็นผู้หญิงที่ดีสำหรับเธอไม่ได้ ฉันคงเป็นแม่ที่ดีของลูกเธอไม่ได้ ฉันเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีเพียงพอสำหรับเธอ ฉันให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ นี่คือคำบอกเลิกที่เก๋ไก๋ที่ผู้หญิงใช้กันนะคะ หนุ่มๆเนี่ยอาจจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ เมื่อผู้หญิงต้องการบอกเลิกโดยที่เธอเนี่ยเป็นฝ่ายที่ดูดี โดยที่เธอเนี่ยไม่ใช่คนที่ดูแย่ โดยที่เธอเนี่ยไม่ใช่คนที่อะไร เธอจะพูดคำแบบนี้นะคะ ฉันอยากให้เธอเนี่ยเจอผู้หญิงที่ดีกว่า ฉันคงไม่สามารถให้ในสิ่งที่เธอต้องการได้ ลองเช็คดูสามข้อที่ครูนุชพูดมานะคะว่าข้อไหนที่ หนุ่มๆเนี่ยเคยเจอแฟนของคุณเนี่ยเคยพูดคำนี้หลังจากที่ break up หรือว่าบอกเลิกกับคุณแล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้ครูนุชฟังบ้างนะคะด้วยรักจากครูนุชค่ะ